คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนม โดยที่ในตอนนั้นเจ้าของเรื่องกับสามี ได้ตัดสินใจไปเปิดลานรับซื้อยางพาราบนที่ดินของคุณอา ซึ่งจะตั้งอยู่ห่างจากเขตชุมชนพอสมควร แต่ทว่าการตัดสินใจของพวกเขาในครั้งนั้น มันกลับนำพาให้พวกเขาทั้งคู่ ต้องไปประสบพบเจอกับเรื่องราวที่สุดแสนจะพิศวง จากเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ติดกัน จนถึงขั้นที่ต้องย้ายบ้านหนีกันเลยทีเดียว กับเรื่องที่มีชื่อว่า อดีตหมอเหยา ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณนิว ซึ่งเขาเป็นท่านผู้ชมทางบ้านจากจังหวัดนครพนม และเธอได้ส่งเรื่องราวเข้ามาทางเพจ เฟซบุ๊ก เล่าไปหลอนไป ผมจึงขอหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ที่ผมต้องขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ช่วงนั้นคุณนิวประกอบอาชีพเป็นคุณครู อยู่ที่โรงเรียนเอกชนซึ่งตั้งอยู่ในตัวอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนม จนกระทั่งในช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เธอก็ตัดสินใจแต่งงานและอยู่กินกับสามี ชีวิตช่วงหลังแต่งงานของคุณนิว ในทุกๆเช้าเธอก็จะออกไปทำงานข้างนอก ส่วนสามีก็จะอยู่บ้านและประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร โดยหน้าที่หลักๆของสามีในแต่ละวัน คือจะต้องอยู่เลี้ยงวัวที่คุณพ่อของคุณนิวซื้อเอาไว้ให้ ซึ่งวัวพวกนั้นก็จะมีอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวเลยนะครับ และในทุกๆวันพุธ คุณพ่อก็จะให้สามีขับรถไปรับซื้อยางพาราจากชาวบ้าน ที่รวมตัวและตั้งกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจ เพื่อรอขายยางพาราในทุกๆวันพุธนั่นเองครับ ในตอนนั้นสามีก็ปรึกษากับคุณพ่อว่า จะดีกว่าไหมหากพวกเขานำวัวไปขายให้หมด แล้วเอาเงินที่ได้มาเปิดลานรับซื้อยางพาราจากชาวบ้านเนื่องจากชาวสวนบางรายก็ไม่ได้ต้องการขายยางแค่เฉพาะวันพุธดังนั้นเราก็เปิดรับซื้อยางให้พวกเขาทุกวันไปเลย เมื่อคุณพ่อได้ยินดังนั้นก็เห็นดีเห็นงามกับข้อเสนอของลูกเขยเพราะฟังดูแล้วก็คล้ายกับว่าจะได้กำไรมากกว่าและสามารถหารายได้เข้าสู่ครอบครัวได้มากขึ้น แต่คุณพ่อมองว่าลานรับซื้อยางพาราของพวกเขา ควรที่จะตั้งอยู่ไกลจากเขตชุมชนพอสมควร เนื่องจากคุณพ่อกังวลในปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นของยาง พวกเขาปรึกษาหารือกันอยู่สักพัก ก่อนที่คุณพ่อจะนึกขึ้นมาได้ว่ามีที่ดินของคุณอาซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของคุณพ่อ แล้วมันจะตั้งอยู่อีกหมู่บ้านห่างออกไปประมาณสามกิโล โดยที่คุณอาก็ปลูกบ้านเอาไว้อยู่บนที่ดินผืนนั้นด้วย และสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณพ่อนึกถึงที่ดินผืนนั้นก็เป็นเพราะว่ามันตั้งอยู่ห่างจากเขตชุมชน และจะอยู่ระหว่างทางของหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านแถบนั้น จึงเหมาะแก่การที่ชาวสวนจากหลายๆหมู่บ้านจะนำผลผลิตมาขายให้ ซึ่งการจะไปขอใช้ที่ดินผืนนั้นจากคุณอาก็ไม่ใช่ปัญหา เพียงแต่ที่ดินผืนนั้นมันจะตั้งอยู่ตรงกับทางสามแพร่งพอดีแล้วคุณพ่อก็ถามกับครอบครัวของคุณนิวว่ากล้าไปอยู่ไหม เพราะที่จุดนั้นมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆ อีกทั้งมีคนเสียชีวิตอยู่บริเวณนั้นมาแล้วหลายศพ คุณนิวที่ได้รับรู้เรื่องนี้ก็บอกกับคุณพ่อไปว่าเธอไม่ได้ติดอะไร หากจะต้องไปทำมาหากินบนที่ดินผืนนั้น แต่ในใจของเธอก็รู้สึกกลัวอยู่ลึกๆ เพราะแถวนั้นมันมีบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคนอยู่แค่ สี่ถึงห้า หลัง อีกทั้งบ้านแต่ละหลังก็จะอยู่ห่างกันค่อนข้างไกล แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีบ้านคนอยู่หลังหนึ่งที่อยู่ติดกับบ้านของคุณอาทางด้านหลัง และมีรั้วลวดหนามกั้นระหว่างบ้านทั้งสองหลังเอาไว้ โดยที่แนวรั้วจะมีช่วงหนึ่งซึ่งเป็นประตูไม้ไผ่ ที่เอาไว้ใช้เปิดไปมาหาสู่กันระหว่างบ้านทั้งสองหลัง พอตกลงรายละเอียดกันได้แล้ว คุณพ่อก็ไปติดต่อกับคุณอาเรื่องบ้านกับที่ดินตรงนั้นให้ ก่อนที่พวกเขาจะย้ายมาอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณอา แล้วใช้พื้นที่หน้าบ้านในการทำเป็นลานรับซื้อยางพารา โดยคุณนิวบอกว่าบ้านบนที่ดินผืนนั้นจะมีอยู่สองหลัง และจะตั้งอยู่คนละฝั่งของที่ดิน โดยที่บ้านทั้งสองหลังจะมีลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว ด้านหน้าของตัวบ้านจะหันเข้าสู่ถนน และจะมีกรงเหล็กติดอยู่ตามหน้าต่างทุกบาน ซึ่งบ้านทั้งสองหลังที่ว่ามาเนี่ย ก็ไม่มีใครอาศัยอยู่เลยสักคนนะครับ เนื่องจากคุณอาท่านไปประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่ฉะเชิงเทรา คุณนิวกับสามีเริ่มย้ายข้าวย้ายของเข้าไปอยู่ภายในบ้านของอา แล้วช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบเพื่อเตรียมการในการเปิดลานรับซื้อยางพารา ซึ่งระหว่างที่คุณนิวทำความสะอาดภายในตัวบ้าน เธอก็สังเกตเห็นว่าห้องที่จะใช้เป็นห้องนอนซึ่งอยู่ทางหน้าบ้าน หน้าต่างในห้องนั้นมันชำรุดเสียหาย โดยที่จุดนั้นจะไม่มีบานหน้าต่างอยู่เลย คือจะมีก็แต่เพียงกรงเหล็กที่เหลือเอาไว้ให้ดูต่างหน้า สามีของเธอจึงเอาเสื่อน้ำมันที่เหลือจากการปูพื้นมาใช้ขึงและตอกปิดหน้าต่างเอาไว้โดยจะมีแค่หน้าต่างข้างบ้านที่ใช้งานได้ตามปกติ ในทุกๆเช้าตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ คุณนิวก็จะออกไปทำงานแต่เช้า ส่วนสามีก็จะเปิดร้านในช่วงที่เธอออกไปทำงานพอดี โดยโรงเรียนที่เธอไปสอนจะอยู่ห่างจากร้านประมาณห้ากิโล และทุกๆวันหลังเลิกงาน คุณนิวก็จะแวะไปเยี่ยมหาคุณพ่อกับคุณแม่ที่บ้านก่อน แล้วค่อยเดินทางกลับมาที่ร้าน จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งที่คุณนิวสอนพิเศษแล้วกลับมาถึงร้านประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆ พอกลับมาถึงเธอก็ไม่เห็นวี่แววของสามี คุณนิวจึงลองเดินอ้อมไปทางหลังบ้าน ก่อนที่จะเห็นว่าสามีกำลังพูดคุยอยู่กับคุณยายข้างบ้าน ซึ่งยายแกก็จะอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นกับหลานสาวอีกสองคน มันจึงทำให้ภายหลังต่อมา คุณนิวและสามีก็มักที่จะซื้อขนมนมเนยไปฝากคุณยายข้างบ้านอยู่บ่อยๆเมื่ออาศัยอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวมาได้สักประมาณเดือนกว่าๆ ลูกค้าก็เริ่มมาใช้บริการที่ร้านของเธอมากขึ้น สามีของเธอจึงเกิดความคิดที่อยากจะจ้างลูกน้องสักสองคน เพื่อที่จะให้พวกเขามาช่วยเฝ้าร้านและยกขี้ยางช่วย สามีจึงไปว่าจ้างคนในแถบนั้น ซึ่งเป็นชาวบ้านที่รู้จักกันกับคุณพ่อเป็นอย่างดี การประกอบกิจการของครอบครัวคุณนิวค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่คุณนิวไม่ได้ไปทำงาน และในวันนั้นเธอก็จะตื่นสายเป็นพิเศษ ส่วนสามีก็จะตื่นมาเปิดร้านตามปกติ โดยวันนั้นคุณนิวก็ตื่นมาตอนประมาณสี่โมงเช้าเศษๆ พอตื่นขึ้นมาเธอก็รู้สึกหิว จึงลุกและออกเดินไปตามหาสามีเพื่อจะถามว่าเขาจะทานอะไรไหม เพราะเธอจะออกไปซื้อของอยู่ที่ตลาดมาเตรียมไว้ให้ คุณนิวเรียกหาสามีอยู่สักพักก่อนที่จะได้ยินเสียงคนพูดคุยกันมาจากทางหลังบ้าน ซึ่งจุดนั้นจะเป็นบ้านของคุณยายที่เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ คุณนิวเธอก็เลยเหลือไปเห็นเข้ากับผู้หญิงแก่ๆ โดยผู้หญิงแก่คนนั้นใช้ไม้เท้ากำลังพยุงตัวเองในการเดิน และใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยรอยบาดแผล คุณนิวจึงตะโกนถามยายข้างบ้านออกไปว่า คุณยายอีกคนนั่นเป็นใครคะ ยายข้างบ้านจึงบอกว่าเป็นพี่สาวของแกเอง ซึ่งคุณนิวบอกว่ายายข้างบ้านเนี่ยอายุน่าจะราวๆหกสิบปีเห็นจะได้ ส่วนพี่สาวที่แกว่าก็น่าจะอายุไม่ห่างกันมาก ด้วยความสงสัยคุณนิวจึงถามไถ่ออกไปด้วยความเป็นห่วง ว่าบริเวณใบหน้าของพี่สาวคุณยายไปโดนอะไรมาทำไมถึงได้มีรอยบาดแผลอยู่บริเวณใบหน้าอย่างนั้น ซึ่งตอนที่ถามเนี่ยคุณนิวก็พูดเสียงดังฟังชัดนะครับแต่พี่สาวคุณยายก็ทำแค่หันมามองคุณนิวด้วยสีหน้าที่นิ่งเรียบ แล้วก็ไม่ได้ตอบอะไรเธอกลับมาสักคำ จนคุณยายข้างบ้านต้องตะโกนตอบมาแทนแล้วมันก็ทำให้คุณนิวได้รู้ว่าพี่สาวแกสติไม่ดีซึ่งปกติพี่สาวของยายจะอาศัยอยู่อีกอำเภอหนึ่ง ส่วนสาเหตุที่มีแผลอยู่บริเวณใบหน้าก็เป็นเพราะว่าพี่สาวของคุณยายไปจุดไฟเผากอไผ่ภายในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วไฟมันดันลามไปไหม้ข้าวของชาวบ้านเขาจึงโกรธเคืองแล้วเอาไม้ไล่ตีพี่สาวของคุณยาย แล้วพอคุณยายข้างบ้านแกทราบเข้าจึงไปรับตัวพี่สาวมาอยู่ด้วย เมื่อคุณนิวได้ทราบดังนั้นเธอก็รู้สึกสงสารนะครับและในภายหลังต่อมาเธอก็เลยแวะเวียนไปเล่นที่บ้านคุณยายบ่อยขึ้น พร้อมกับนำอาหารติดไม้ติดมือไปฝากบ้านคุณยาย ซึ่งในช่วงนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่า คุณยายที่เป็นน้องสาวเนี่ยจะไม่ยอมให้พี่สาวเข้าไปนอนภายในบ้านแต่แกจะล่ามโซ่พี่สาวไว้ที่ศาลาริมสระข้างบ้านและคล้ายกับว่าจะให้พี่สาวกินนอนอยู่ที่นั่นจนเป็นกิจวัตร ซึ่งแวบแรกที่เห็นคุณนิวก็ไม่ทันได้คิดอะไรมากนะครับเพราะเข้าใจว่ายายที่เป็นน้องสาวคงกลัวว่าพี่สาวจะออกไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในละแวกนี้ คุณนิวบอกว่าหลังจากที่ยายข้างบ้านเอาพี่สาวมาอยู่ด้วย พอตกดึกคุณนิวก็มักจะได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ซึ่งคุณนิวก็สันนิษฐานว่าคงจะเป็นเสียงของพี่สาวคุณยาย ที่รู้สึกอึดอัดจากการถูกพันธนาการไว้ด้วยโซ่ หรือไม่ก็คงจะเป็นเพราะว่าอาการทางจิตของแกกำเริบ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจมากที่สุดนั่นก็คือ หลังจากที่พี่สาวคุณยายมาอาศัยอยู่ด้วยกัน ตอนดึกๆสุนัขแถวนั้นจะส่งเสียงเห่า ราวกับว่าพวกมันเห็นใครเดินผ่านอีกทั้งสุนัขพวกนั้นยังส่งเสียงเห่าในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันอีกด้วย จนกระทั่งในเช้าวันหนึ่ง ที่คุณนิวกับสามีเดินไปแวะเยี่ยมคุณยายที่อยู่หลังบ้าน แล้วก็เห็นว่าพี่สาวของคุณยายกำลังประกอบอาหารอยู่ที่ศาลา ทั้งคู่จึงตัดสินใจเดินเข้าไปทักทายพี่สาวคุณยายซึ่งสภาพของพี่สาวคุณยายที่เห็นในตอนนั้นเธอก็ไม่ได้ดูเหมือนกับคนเสียสติแต่อย่างใดคือพูดจาโต้ตอบได้เหมือนกับคนปกติ สามีคุณนิวจึงเอ่ยถามออกไปว่ายายกำลังทำอะไรกินก่อนที่พี่สาวคุณยายจะหันมาตอบว่ากำลังทำแจ่วกบและในระหว่างที่คุณยายหันมาตอบ เธอก็ใช้สากกระเบือโขกตำวัตถุดิบที่อยู่ในครกให้เข้ากันด้วยความสะใจ สามีที่ได้ยินอย่างนั้นก็พูดขึ้นมาว่าน่าอร่อยจังครับคุณยาย พร้อมกับชะเง้อหน้าไปดูอาหารที่คุณยายกำลังทำ แต่สิ่งที่เห็นมันกลับทำให้เขาอยากจะอาเจียนออกมาให้ได้ในตอนนั้นเลย เนื่องจากสิ่งที่พี่สาวคุณยายกำลังโขกตำอยู่ในครก มันกลับเป็นกบสดๆที่ยังไม่ผ่านการปรุงให้สุก โดยที่ข้างในนั้นมันก็มีทั้งเลือดทั้งเครื่องในเละๆที่ผสมปนเปไปกับเครื่องปรุงต่างๆ แล้วพี่สาวคุณยายก็ใช้ช้อนตักขึ้นมากินโชว์แบบสดๆ จนสามีคุณนิวต้องถามออกไปว่าทานแบบนี้ไม่คาวหรอครับ ซึ่งแกก็ตอบกลับมาขณะที่เคี้ยวกบเป็นๆว่ามันไม่คาวหรอก จะลองชิมดูไหมล่ะไอ้หนุ่ม และแน่นอนว่าในตอนนั้นสามีก็รีบปฏิเสธกลับไปในทันทีนะครับ ก่อนที่จะปล่อยให้พี่สาวคุณยายนั่งทานแจ่วกบดิบๆอย่างอร็ดอร่อยต่อไป ในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะเดินออกมา จู่ๆพี่สาวคุณยายก็เอ่ยขึ้นมาว่า อยากดูดวงไหม เดี๋ยวยายจะดูให้แฟนของเรา ซึ่งคุณนิวบอกว่าสามีของเธอเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว และเมื่อได้ยินเข้าไปอย่างนั้น เขาจึงออกปากชวนคุณนิวให้เดินวกกลับไป แล้วตอบรับคำเชื้อเชิญของพี่สาวคุณยายในทันที พี่สาวคุณยายบอกให้สามีคุณนิวยื่นมือมาให้ ซึ่งเขาก็ยื่นมือออกไปอย่างเก้งๆกังๆนะครับ ก่อนที่คุณยายแกจะถามวันเดือนปีเกิดของเขา แล้วเริ่มหลับตาบ่นขึ้นมาพึมพำอยู่คนเดียว จากนั้นก็หันมาพูดกับคุณนิวว่าสามีของเธอเป็นแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งเหตุการณ์ในเช้าวันนั้นมันก็จบลงแบบงงๆนะครับ โดยที่ทั้งคู่ก็ไม่ได้มีความเชื่อเกี่ยวกับคำพูดที่พูดออกมาจากปากของพี่สาวคุณยายแต่อย่างใด พอตกดึกคืนนั้น ด้วยความที่อากาศร้อน คุณนิวจึงเลือกที่จะเปิดหน้าต่างนอน โดยหน้าต่างบานที่อยู่ข้างบ้าน มันจะอยู่ระหว่างขาของพวกเธอพอดี ซึ่งคืนนั้นมันก็มีลมโกรกเข้ามาทางหน้าต่างอย่างไม่ขาดสาย โดยที่สายลมในคืนวันพระใหญ่ มันก็พัดเอากลิ่นดอกกระดังงาที่อยู่แถวนั้น ลอยเข้ามาในห้องจนหอมคลุ้งไปทั่วบริเวณ แต่ยังไม่ทันที่คุณนิวจะได้หลับ อยู่ดีๆมันก็มีเสียงปริศนาลอยเข้ามาตามลม เสียงที่ว่ามันมีลักษณะคล้ายกับคนที่กำลังบ่นอะไรสักอย่าง ซึ่งมันดังมาจากทางหน้าบ้านที่หันเข้าถนนใหญ่ พอได้ยินแบบนั้นคุณนิวก็เงี่ยหูฟังอยู่สักพักนะครับ จนมั่นใจได้ว่าเสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงของคน และความคิดแรกที่เกิดขึ้นในหัวของเธอ คือเธอกลัวว่าจะเป็นพวกหัวขโมย ที่บุกรุกเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะขโมยยางพาราที่ตากเอาไว้อยู่ลานหน้าบ้าน คุณนิวตัดสินใจเอื้อมมือไปปลุกสามีที่กำลังหลับอยู่ แต่ยังไม่ทันที่มือของเธอจะได้สัมผัสเข้ากับสามี จู่ๆสามีของเธอก็ละเมอแล้วทำท่าเหมือนกับคนหายใจไม่ออก พร้อมกับดิ้นตัวทุรนทุรายอย่างแรงจนคุณนิวต้องลุกขึ้น แล้วเข้าไปเขย่าตัวสามีให้ได้สติกลับคืนมา เพราะในใจตอนนั้นเธอก็กลัวว่าพวกหัวขโมยที่อยู่ข้างนอกจะได้ยินเสียง ในขณะที่พยายามปลุกสามีอยู่นั้นสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเข้ากับมือปริศนาที่ยื่นผ่านเข้ามาจากช่องหน้าต่างที่เปิดเอาไว้ โดยมือที่ว่าเนี่ยมันยื่นผ่านกรงเหล็กเข้ามาและคล้ายกับว่ามันพยายามที่จะจับเข้าไปที่ขาของสามีคุณนิว ซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่สามีของเธอได้สติตื่นขึ้นมาพอดีนะครับ ก่อนที่สามีของเธอจะบอกว่าเขาฝันร้าย แต่คุณนิวก็รีบพูดดักเอาไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งเล่าให้รีบออกไปดูที่ลานหน้าบ้านเพราะว่ามีขโมย และเมื่อคุณนิวหันไปมองที่หน้าต่างบานนั้นอีกทีไอ้มือปริศนาที่พยายามยื่นเข้ามาภายในห้องตอนแรกมันก็ได้หายไปเสียแล้วครับ เมื่อได้ยินแบบนั้นสามีคุณนิวก็รีบลุกจากที่นอนแล้วออกไปดูนอกบ้านว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งเขาก็ไม่ลืมที่จะหยิบอาวุธซึ่งวางเอาไว้อยู่บนหัวนอนติดตัวไปด้วย โดยที่คุณนิวก็วิ่งตามสามีของเธอออกไปเช่นกันนะครับ แต่ทั้งคู่ก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น เนื่องจากคนที่อยู่นอกบ้านของพวกเธอไม่ใช่ใครที่ไหนแต่กลับเป็นพี่สาวของคุณยายหลังบ้านที่กำลังนั่งสวดอะไรไม่รู้อยู่ตรงหน้าต่างทางหัวนอน อีกทั้งภาษาที่ยายคนนั้นสวดออกมาคุณนิวกับสามีก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภาษาอะไรกันแน่ ทั้งคู่ได้แต่ยืนอึ้งกับภาพที่เห็นอยู่สักพัก และด้วยความโมโหของคุณนิวเองในตอนนั้นเธอจึงเดินไปคว้าเอามีดที่อยู่ในมือของสามีก่อนที่จะชี้มีดไปใส่หน้าของยายแก่คนนั้นแล้วถามว่า มึงมาทำอะไรที่บ้านกู โดยที่ในตอนนั้นคุณนิวก็ทั้งพูดทั้งสั่นไปด้วยความกลัว แล้วเมื่อคุณนิวยกมีดขึ้นมาทำท่าจะฟัน ยายแก่คนนั้นก็ลุกขึ้นแล้วรีบเดินไปลอดรั้วลวดหนามออกไปทันทีคือลอดไปในสภาพที่ลวดหนามมันเกาะเสื้อเกาะผ้าจนเกิดรอยขาดกันเลยทีเดียวนะครับ และสิ่งที่น่าแปลกใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยายคนนั้นสามารถเดินได้อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งแตกต่างจากภาพที่คุณนิวเคยเห็นว่าปกติแล้วยายแกจะใช้ไม้เท้าพยุงตัวในการเดิน อีกทั้งสุนัขที่อยู่แถวๆนั้น มันยังไม่ส่งเสียงเห่าหอนออกมาเลยแม้แต่ตัวเดียว ทั้งๆที่ปกติแล้วเวลามีแขกไปใครมาสุนัขพวกนั้นมันก็จะส่งเสียงเห่าจนดังระงมไปทั่วทั้งซอย คุณนิวเห็นยายคนนั้นเดินไปนั่งพิงกับเสาลวดหนามต้นหนึ่งแล้วหันมามองหน้าพวกเขาทั้งคู่ด้วยสายตาที่น่ากลัว เธอจึงตัดสินใจเดินไปที่รั้วลวดหนามต้นที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วใช้มีดฟาดไปที่ลวดหนามเพื่อให้มันเด้งไปทิ่มใส่หลังของยายคนนั้นก่อนที่เธอจะตะคอกออกมาด้วยความโมโหว่า มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้นะถ้ามึงไม่อยากตายพร้อมกันกับที่สามีของคุณนิวก็รีบวิ่งไปตะโกนเรียกให้ยายข้างบ้านมาจัดการกับพี่สาวของเธอ เวลาผ่านไปไม่นานคุณยายข้างบ้านผู้เป็นน้องสาวก็ออกมารับตัวพี่สาวกลับไป ซึ่งก่อนที่ยายผู้เป็นน้องจะเดินมาถึงตัว ยายผู้เป็นพี่สาวก็ลุกแล้วรีบเดินไปหยุดอยู่ตรงบ้านของตนเอง ก่อนที่จะชี้นิ้วแล้วจ้องมาทางคุณเฟิร์นกับสามีซึ่งภาพที่เห็นมันก็ทำให้คุณนิวขนหัวลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ก่อนที่คุณนิวจะตะโกนบอกยายผู้เป็นน้องออกไป ว่าให้ดูยายผู้เป็นพี่สาวให้ดีๆเพราะถ้าแอบเข้ามาในบ้านของเธอแบบนี้อีกเธอจะไม่รับประกันเรื่องความปลอดภัย โดยที่ตอนนั้นเธอก็งงกับตัวเองนะครับว่าเธอเอาความกล้าแบบนี้มาจากไหน และเมื่อตั้งสติได้คุณนิวกับสามีก็รีบพากันเข้าบ้านเพื่อข่มตานอนต่อเนื่องจากในเช้าวันรุ่งขึ้นเธอจะต้องออกไปทำงานแต่เช้า หลังจากที่ผล็อยหลับกันไปได้ไม่นานคุณนิวก็ถูกปลุกขึ้นมาด้วยอาการละเมอของสามีอีกครั้ง ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมันก็ทำให้ทั้งคู่นอนไม่หลับนะครับ พวกเขาทั้งสองคนจึงนอนคุยกันเรื่องความฝันของสามี โดยสามีของเธอก็เล่าให้ฟังว่าความฝันครั้งแรก เขาฝันเห็นดวงไฟดวงใหญ่สีส้ม ลอยมาตกอยู่ที่สระน้ำหลังบ้าน พอเห็นแบบนั้นสามีก็เลยตัดสินใจลองเดินออกไปดู ก่อนที่จะพบว่าดวงไฟประหลาดดังกล่าว มันเป็นดวงไฟที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับศีรษะของยายผู้เป็นพี่สาวและเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็เลยวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต แต่ในความฝันไม่ว่าจะวิ่งเร็วเท่าไหร่ก็วิ่งไม่ออก ราวกับว่าเขาวิ่งอยู่กับที่ยังไงอย่างนั้นไม่มีผิด ส่วนความฝันรอบที่สองที่เพิ่งจะตื่นขึ้นมาเมื่อครู่เขาฝันว่ายายคนนั้นกลับมาที่บ้านของพวกเขาอีกครั้งแล้วยายแกก็เดินเข้ามาดึงขาของสามีคุณนิวในห้องนอน แต่โชคดีที่คุณนิวปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาได้เขาจึงหลุดออกมาจากความฝันพิศวงแล้วได้ลืมตาขึ้นมามองโลกความเป็นจริงในที่สุด ในเช้าวันรุ่งขึ้น คุณนิวก็ได้นำเรื่องราวดังกล่าวไปเล่าให้คุณป้าของเธอฟังซึ่งคุณป้าก็บอกว่าหมู่บ้านเก่าที่คุณยายคนนั้นเคยอาศัยอยู่เขาลือว่ายายคนนี้เป็นผีปอบและที่ยายแกต้องย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นเพราะว่า ยายคนนี้ถูกชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นขับไล่ออกมาเพราะยายแกไปกินคนในหมู่บ้านที่กำลังล้มป่วยโดยออกอุบายทำทีท่าเข้าไปเยี่ยมและผูกข้อต่อแขนแต่หลังจากที่ยายคนนั้นเข้าไปเยี่ยมได้ไม่นานชาวบ้านที่นอนป่วยอยู่ในตอนแรกก็อาการทรุดหนักและตายลงอย่างปริศนา นอกจากนี้ถ้ามีคนในหมู่บ้านแห่งนั้นคลอดลูกใหม่ๆแกก็จะชอบขอเข้าไปผูกแขนตามรูปแบบประเพณีพื้นถิ่น และล่าสุดที่โดนชาวบ้านไล่ตีมาก็เป็นเพราะว่า ยายปอบคนนั้นแกเข้าไปกินแม่ลูกอ่อน โดยเด็กที่เพิ่งคลอดก็เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งสิ่งที่ป้าของคุณนิวเล่าให้ฟังมันก็ไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่คุณยายซึ่งเป็นน้องสาวเล่าให้คุณนิวฟังแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนี้คุณป้ายังบอกอีกว่าการที่น้องสาวของคุณยายคนนั้นต้องล่ามโซ่พี่สาวเอาไว้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้พี่สาวของตัวเองออกไปไหนไม่ใช่เพราะแกเป็นคนสติไม่ดีตามที่น้องสาวกล่าวอ้างสักนิด ส่วนประเด็นเรื่องที่สามีคุณนิวฝันร้ายน่าจะเกิดมาจากการที่สามีของคุณนิว ให้ยายแก่คนนั้นจับมือมันจึงทำให้แกรู้ว่าสามีของคุณนิวเป็นคนจิตอ่อนโดยที่ป้าคุณนิวบอกว่ายายคนนั้นแกเคยเป็นหมอเหยา หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปอผีฟ้าที่จะคอยรักษาคนป่วยอยู่ตามหมู่บ้านในสมัยก่อน แต่ทว่ายายแกกลับรักษาของของตนเองไม่ได้ มันจึงทำให้ของวกกลับมาเข้าตัวแกเอง หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น คุณนิวก็ตัดสินใจชวนแฟนย้ายลานยางมาอยู่ที่นาของตัวเอง เนื่องจากทั้งคู่ไม่มั่นใจว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอีก และหลังจากที่ย้ายลานยางมาได้ไม่นาน ทั้งคู่ก็ได้ทราบข่าวจากคนภายในหมู่บ้าน ว่ายายแก่คนนั้นได้เสียชีวิตลงที่ศาลาริมสระ ในสภาพที่มีโซ่ล่ามเอาไว้ที่ขาเหมือนกับที่คุณนิวเห็นในตอนนั้นเลยครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณนิวส่งเข้ามาจนจบแล้ว ผมก็นึกภาพไม่ออกเลยนะครับ ว่าถ้าหากคุณนิวปลุกสามีของเธอไม่ทันเนี่ย ไม่แน่มันอาจจะเกิดเรื่องราวที่น่าสลดเกิดขึ้นก็เป็นได้ นอกจากนี้แล้ว เรื่องราวดังกล่าวมันยังทำให้ผมนึกถึงงานวิจัยเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับภาวะวิกฤตสุขภาพจิตชุมชน แต่ผมจำชื่องานวิจัยชิ้นนั้นไม่ได้แล้วนะครับ โดยวิจัยดังกล่าวเขาก็มองว่าความเชื่อเรื่องผีปอบเนี่ยมันเกิดมาจากการที่คนในชุมชน ไม่ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุการตายอย่างถูกต้อง จึงก่อให้เกิดความเชื่อว่าการตายดังกล่าว มาจากฝีมือของผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อในบางเรื่อง มันก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้อยู่ดี งั้นเอาเป็นว่ารับชมและรับฟังเรื่องราวเหล่านี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะครับ หรือถ้าหากท่านใดมีข้อมูลเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องผีปอบเพิ่มเติมแล้วก็ยังไงก็ลองคอมเมนต์ข้อมูลของท่านเอาไว้ที่ใต้คลิป ให้ชาวเล่าไปหลอนไปคนอื่นๆได้อ่านกันด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ